สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้อมชาแนลนะครับชวนมาทำ ผัดถั่วงอกนะครับใส่หมูสับนะครับเพื่อนๆครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับ นี่ครับเต้าหู้เหลืองนะครับ ต้นหอมนะครับ หั่นเป็นท่อนนะครับแล้วก็ใส่แครอทหอมใหญ่นะครับพริกแดงนะครับ ผมจะใส่อันเครื่อง ประเภทนี้ประจำนะครับเพื่อสีสันที่สวยงามและเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะครับ ไม่เลี่ยนเกินไปนะครับนี่ครับถั่วงอกนะครับล้างให้สะอาดนะครับ ให้สะเด็ดน้ำนะครับ เตรียมที่จะลงผัดนะครับ ก็มีพริกไทยป่นนะครับหมูสับทำเองนะครับหมูสับเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในถ้วยนี้ครับก็จะเป็น ซอสที่ผมทำไว้นะครับเคี่ยวไว้ก็คือน้ำตาลปี๊บน้ำมันหอยและซอสปรุงรสนะครับเพื่อที่สะดวกในการทำนะครับเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับเริ่มใส่น้ำมันในกระทะนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทอด เต้าหู้นะครับให้มัน มีความเหลืองหน่อยนะครับหรือใครจะไม่ทอดก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับหรือว่าจะทอดกรอบๆก็ได้ครับอร่อยอร่อยครับ ผมจะทอดให้เหลืองพอประมาณนะครับ แล้วก็ตักขึ้นพักน้ำมันไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ จากนั้นก็ ตั้งกระทะใหม่นะครับกระทะเมื่อกี้ก็ได้ครับแล้วก็ใส่กระเทียมที่เราสับลงไปนะครับ ผัดให้กระเทียมเหลืองนะครับ แล้วก็ตามด้วยใส่หมูสับลงไปนะครับ ครับแล้วก็ ผัดให้หมูสุกพอสมควรนะครับผม ครับเสียงชูชีนะครับไฟแรงนะครับ ครับกระเทียมก็เหลืองหอมเลยครับเพื่อนๆครับ ทำตามนี้ครับอร่อยนะครับกินเล่นก็อร่อยนะครับเพื่อนกินกับข้าวก็ดีนะครับ ครับแล้วก็ใส่หอมไปเลยนะครับ ถ้าใส่ที่หลังแล้วมันจะ อะไรมันไม่สุกนะครับ ครับเพิ่มสีสันนะครับแครอทนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับน้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำที่ล้างถ้วยนะครับเมื่อกี้นะครับเป็นน้ำผัดได้นะครับ กลิ่นหอมเตะจมูกนะครับชวนหิวครับเพื่อนๆครับแล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยครับที่เตรียมไว้นะครับ ใส่เครื่องปรุงก็ประเภทพริกไทยผงปรุงรสไปนะครับ พอประมาณนะครับ น้ำปลาหน่อยนะครับ น้ำปลาเหยาะข้างๆกระทะนะครับเพิ่มความหอมนะครับผมเหมือนว่าผัดกะหล่ำปีครับ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปนะครับเพิ่มความเผ็ดหน่อยนะครับ แล้วก็พริกแดงต้นหอมจากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ พอให้ถั่วงอกสลดหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับให้พอสลดสลดนะครับนิ่มๆหน่อยๆครับ เพราะว่าจะมีเวลาเราทานแล้วก็จะมีความกรอบหน่อยครับจากนั้นก่อนที่จะตักขึ้นเราก็โรย นี่ไปนะครับเต้าหู้นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ทอดไว้ นี่ครับจะอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ เมนูง่ายๆนะครับบ้านๆนะครับทำมาแต่โบราณโบราณนะครับ หรือบางคนจะไม่ชอบทอดเต้าหู้ก็ได้นะครับใส่ไปตอนที่ เอาหมูลงไปหมูสุกก็ได้นะครับช่วงนั้นนะครับ ครับเสร็จแล้วครับตักใส่ชามแล้วครับชิมรสชาติตามที่เราชอบแล้วครับ จะมีความเผ็ดหน่อยๆนะครับ เพราะว่าใส่พริกแดงครับพริกไทยนะครับเพิ่มความหอมนะครับเพื่อนๆครับ ครับน่าทานนะครับตักข้าวรอไว้เลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับสีสันนะครับผม ขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับต้อม ชาแนล53นะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ